หัง นะโม ภะคะวะโต
นะโม สัตตานัง สัมมาสัมพุทธา
นัง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม
สัน
ทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิ
ปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ
สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย
อะ
นุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ
ปะทักขิณัง กายะ
กัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา
ปะทักขิณานิ
กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ ติโลเก ธีระคุโณ สัจจัง โสเจ อะนุสสะยา เตนะ สัจเจนะ กะหามิ สัจจะกิริยามะนุตตะรัง อาวัจจิตวา ธัมมะมารัง สะริตวา ปุพพะเกสิเน สัจจะมาลามะวัสสายา สัจจะกิริยามะกัสสะหัง สันติปานา วัจจนา สันติปานา วัจจนา มาตาปิตา จะ นิคคันตา ชาตาเวทา ปะริกกะมา สหสัจเจ กะ
เต มัยหัง
มหาภัณฑาริโต สิกขี
วาเสสิ โสรสา กะริสสามิ
อุทะกัง ปัตวา ยะถาสิกขี
สัจ
เจนะ เม นะโม นัตถิ เอสา เม สัจจะปารมีติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโท ปาปะกะโห ตุสุปินัง อะกันตังานุภาเวนะ
พุทธ
วินาสะเมนตุ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ
โย
จะมะนะโป สะกุณัสสะ สัทโท
ปา
ปะกะโม ดุสุปินัง อะกันตัง ธัมมานุ
ภาเวนะ
วินาสเมนโต ยันตุนนิมิตตัง อวมังคะลัญจะ โย จะมะนาโป สกุณัสสะ สัตโต
ปาปะกะโม ดุสุ
ปินัง อะกันตัง อานุภาเวนะ วินัสสเมนตุ ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพ หิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเหหิ สัมปะทัง ปุญญสัมปะทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปะติสิทธิยา ทานัง รักขันตุ สัทธายา สีลัง รักขันตุ สัพพะทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตากตา สัพเพ พุทธา บาลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลัง อารัหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง บันทามิ สัพพะโส ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
ครับ สำหรับพิธีเจริญพุทธมนต์นะ ก็เสร็จเรียบร้อย ลำดับถัดไปก็จะได้ถวายกองบุญนะครับ ถวายมัตตกภัตตาหารนะครับ ครับ ทำจิต ยก ถวาย ครับ หนึ่งชุดนะครับ ผ้าขาวผ้าหนึ่งก็อ่าน อันผ้าหวานผ้าหนึ่ง เป็นชุดไปก่อนนะครับ ครับ ถวายเลยนะครับ ถวายกองบุญนะครับ เอาพอก่อนนะครับ พอก่อน จับ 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 เรากล่าวคำถวาย แล้วข้าพเจ้านะครับ นะครับ ครับ เมื่อพร้อมแล้ว ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตามนะครับ ทานังเมปริสุทธัง สุทินังวัตเมทานัง อาสวะขยวหัง มนุสสสัมปติ สุคติสัมปติ นิพพานสัมปติ อนาคเตกาเล ปัจจโยโหตุ ทานของข้าพเจ้าทั้งหลาย บริสุทธิ์ดีแล้ว ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน การให้ของ ขอจงได้สำเร็จ อาสวักขัย สิ้นไป แห่งกิเลสเครื่องดองสันดาน ด้วยเดชะแห่งทานนี้ ขอจงเป็นพลวปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ถึงซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเทอญ อิมานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ เจวะ อัฏฐปริขาริ จะ มะธุปุพพะ ปาสาทัง สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะภัตตานิ เจวะ อัฏฐปริขาริ เจวะ